นะครับเรียนเชิญเข้ามานะครับอืม นะครับเชิญเลยครับ นะครับพันสามนะครับช่วยกันแชร์นะจะได้เป็น สามพัน นะครับ นะครับผู้ติดตามทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ก็เข้ากันมาเต็มที่นะ นะครับอ่ามันก็อาจจะดู นะดูยากสักหน่อยนะฮะนะครับไม่เป็นไรครับเอาละครับคือวันนี้นะครับนะอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยทันนะครับ คือวันนี้มันจะมี อ่าเรื่องที่น่าสนใจ นะครับมีเรื่องที่น่าสนใจที่ผมอยากจะมาเล่ากันในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีมีการให้ทนายความไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับคนที่ นะโพสต์ข้อความทางโซเชียล นะครับแล้วก็ไปด่านายก อย่างล่าสุดนี่ก็ไปด่านายกเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ผมก็ไม่รู้ว่าด่าเป็นตัวเหี้ยหรือด่าเป็นอะไรนะ นะครับแต่ตามข่าวเนี่ยที่สน.นางเลิ้ง นายกรัฐมนตรีท่านก็มอบอำนาจให้ทนายความของท่าน นะสำนักงานคุณอมพร นะครับไปแจ้งความ นะครับดำเนินคดีนะฮะ นะบุคคลที่โพสต์ข้อความด่านายกเป็นสัตว์เลื้อยคลาน นะครับก็โดนข้อหาไปเป็นข้อหาดูหมิ่น โดยการโฆษณาหรือดูหมิ่นเจ้าพนักงานอะไรทำนองนี้ นะครับนะนะก็ปรากฏว่า พนักงานสอบสวนเขาก็สอบสวนแล้วก็ประชาชนคนนี้ก็ยอมขอโทษอัดคลิป นะอัดคลิปแล้วก็ประจานตัวเองทางโซเชียลมีเดียก็เป็นข่าวไปฮะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนมมือหนูจะไม่ทำอีกแล้วหนูจะไม่ด่านายกอีกแล้ว นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อยากจะเตือนมายังพี่น้องประชาชนว่าใครก็แล้วแต่นะครับ นะที่ชอบด่านายกหรืออะไรต่างๆก็ต้องระวังว่า มาตอนนี้เขาเอาจริงเอาจัง นะครับเอาจริงเอาจังกับคนที่วิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรี นะครับ เพราะฉะนั้นใครจะวิจารณ์นายก ก็ต้องระวังต้องนะครับเพราะว่าอาจจะถูกดำเนินคดีนะครับ แล้วก็อาจจะต้อง นะไปขึ้นศาลเสียค่าปรับอย่างรายนี้ยอมรับสารภาพปรับ สองพัน บาท จบกันไปนายกไม่เอาเรื่อง นะแต่ก็มีหลายคนที่โดนนายกแจ้งความนะครับนะกับคนดังๆก็มี มีหลายคนถามว่าเอ๊ะนายกรัฐมนตรีในเราวิจารณ์ไม่ได้หรือ ทำไมวิจารณ์นายกแล้วเนี่ย จะต้องโดนแจ้งความนะดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทหรือพรบคำหรืออะไรต่างๆ คือผมขออนุญาตกราบเรียนนะให้ความรู้ทางกฎหมายนะ นายกรัฐมนตรีเป็นบุคคลสาธารณะ บุคคลสาธารณะคนดังดารานายกสสสววิจารณ์การทำงานได้หมดนะรัฐมนตรีก็วิจารณ์ได้ บริหารประเทศไม่ได้เรื่อง เศรษฐกิจตกต่ำแก้ปัญหาโควิดล่าช้า นะ เออนะครับเนี่ยวิจารณ์ได้ครับไม่มีผลงานวิจารณ์ได้ ศาลฎีกาเคยตัดสินอยู่แล้วกับการวิจารณ์นักการเมืองเนี่ย เป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยสามารถจะวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะนั้นไม่มีปัญหาครับ พี่น้องประชาชนวิจารณ์นายกรัฐมนตรีวิจารณ์ลุงป้อมในเต็มที่ พฤติกรรมต่างๆของนายกเช่นการใช้คำพูด นะคำพูดรุนแรงนะบริหารไม่ได้เรื่องนะเศรษฐกิจตกต่ำ การแก้ปัญหาโควิดไม่ทันใจประชาชนวิจารณ์ครับ เศรษฐกิจ ตกต่ำกู้อย่างเดียว การจัดเก็บภาษีไม่เป็นไปตามเป้า นะครับ ความขัดแย้งทางการเมืองเยอะ เสรีภาพน้อยอย่างเงี้ยสามารถวิจารณ์ได้ นะครับนะเพราะมันเป็นวิ วิพากษ์วิจารณ์ตามข้อเท็จจริงตามความเป็นจริง นะพ่อค้าแม่ค้าทำมาหากินลำบาก นะการเข้าถึงแหล่งสินเชื่อลำบากวิจารณ์เลยครับ นะครับ นะไม่มีวิสัยทัศน์ต่างๆวิจารณ์ได้เต็มที่ไม่มีความผิดท่านสามารถวิจารณ์ได้แต่ท่านจะไปบอกว่า นายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นตัวเหี้ยเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรเงี้ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้ครับเพราะถือว่าเป็นการดูหมิ่น เอานายกไปเปรียบกับสัตว์เดรัจเดรัจฉานไปเปรียบกับเหี้ยหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ นะครับท่านไม่สามารถทำได้มันก็จะกลายเป็นดูหมิ่นเจ้าพนักงาน เพราะนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเจ้าพนักงานก็จะกลายเป็นดูหมิ่นไปหรือดูหมิ่นโดยการโฆษณา ไปใช้คำหยาบไปด่านายกว่าไอ้เหี้ยไอ้เดรัจฉานไอ้สัตว์อะไรเงี้ยไม่ได้ คำหยาบเหล่านี้มันจะเป็นการดูหมิ่น นะครับเพราะนั้นก็ฝากว่า อย่าไปด่าท่านแบบนั้น วิจารณ์การทำงานไปเลยเนี่ย นะเช่นการบังคับใช้กฎหมายสองมาตรฐาน คนไหนมาชุมนุมสนับสนุนรัฐบาลดูแลเต็มเต็มที่ส้วมพร้อมอะไรพร้อม นะอะไรต่างๆเหล่านี้ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมแต่ถ้าเป็นฝ่ายสามนิ้วนะนะ จัดให้หมายจับอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะการวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆที่เป็นไปตามข้อเท็จจริงทำได้ <coughs> นายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจ รัฐประหารปีห้าเจ็ด นะเคยสัญญากับประชาชนว่าจะคืนอำนาจให้กับประชาชนอีกไม่นานนะนายกไม่รักษาคำพูด ตามที่เคยทำเป็นเพลงไว้อีกไม่นานนะ จะทำตามสัญญาอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเราวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่อย่าไปใช้คำหยาบคาย นะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เดรัจฉานไอ้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นคำที่มันไม่เหมาะสมเพราะท่านนายกเป็นผู้นำประเทศ นะครับนะก็ฝากไว้พี่น้องประชาชนเพราะนายกในท่อนหลังๆเนี่ยก็เริ่มหงุดหงิดแล้ว เพราะแกโดนแซะโดนแซวเยอะแกโดนเหน็บแนมแรงต่างนะครับ นะครับแกก็เริ่มทนไม่ไหวล่าสุดแกก็เริ่มโมโหนักข่าวต่างประเทศ บอกว่าเธอเอาขาลงได้ไหมนั่งไฟนั่งไขว่ห้างเอาขาลงได้ไหมก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ นะครับแกก็ไปตำหนินักข่าวนักข่าวก็เป็นไงก็แซะแกต่อ นะแกแซะ ตำหนินายกเหมือนกันว่านายกก็เคยนั่งไขว่ห้าง ไปต่างประเทศก็นั่งไขว่ห้างเหมือนกันก็แซวกันไปแซวกันมาแบบนี้ไม่มีความผิด นะครับฐานดูหมิ่นนายกนะครับ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังก็ให้ความรู้เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวท่านจะไปด่านายก เป็นสัตว์เลื้อยคลานไปท่านก็จะถูกดำเนินคดีไปและเข้ามาก็แชร์ด้วยครับตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วครับ เกือบเกือบ สามพัน แชร์ไปมันก็จะ หกพัน ช่วยกันแชร์ครับแชร์เยอะๆเพจที่จะมาจัดรายการให้ความรู้ทางกฎหมายและการเมืองปัจจุบันนี้ก็เหลือน้อยครับติดคุกติดตารางกันไปหมดแล้ว โดนฟ้องหมิ่นประมาทพรบคอมดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ตอนนี้แทบจะไม่มีใครเหลือนะเหลือแต่นายเดชาอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นการพูดการจาผมก็ต้องระมัดระวังก็แชร์กันไปด้วยครับแชร์เยอะๆนะครับ นะฮะตอนนี้ก็เริ่มนะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่ผ่านมาก็มีบุคคลภายนอกไปแจ้งความดำเนินคดีกับสสพรรคก้าวไกลข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเขาเอากฎหมายหมิ่นประมาทพรบคอมปิดปาก คนที่วิพากษ์วิจารณ์ นะครับโดยเฉพาะสสสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ยก็โดนกฎหมายปิดปากผมก็โดนกฎหมายปิดปากก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทแต่ผมไม่เป็นไรนะครับ ถึงเวลาต้องติดคุกก็ต้องติดคุกก็แค่นั้นเราอย่าไปตื่นเต้นอย่าไปกลัวเรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำกันต่อไปแค่นั้น นะครับไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไรนะครับ นะผมก็โดนฟ้องอยู่สองคดีไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ถ้าพลาดท่าเสียทีก็ไปอยู่ในเรือนจำ <laughs> ชีวิตมันแค่นั้นครับ ไม่มีอะไรครับเรามีปากก็ต้องมีปาก เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนคนไหนไม่ดีเราต้องวิพากษ์วิจารณ์เตือนสังคมไอ้คนนี้ไม่คนดีนะคนชั่วนะคนเลวนะคนขี้โกงนะ นะคนไหนคนชั่วคนเลวเราก็เตือนสังคมครับ นะโดนฟ้องหมิ่นประมาทก็สู้กันไปแพ้ก็ติดคุกติดตาราง นะถ้าศาลเห็นว่าคนแบบเดชายังมีประโยชน์ท่านก็รอการลงโทษก็แค่นั้นอย่าไปสนใจครับ ผมไม่ได้สนใจแล้วครับว่าใครจะมาฟ้องหมิ่นประมาทจะฟ้องทั้งหมื่นคดีก็ไม่ได้สนใจอะไร นะครับอย่างมากก็ติดคุกครับคดีหมิ่นประมาทออกมาก็เป็นไงจัดรายการต่อ แต่โดยทั่วไปแล้วคดีหมิ่นประมาทนะครับ ศาลท่านจะรอการลงโทษนะ นะไปดูนะครับพวกนักรบป่วนด่านต่างๆโดนศาลจำคุกเยอะแยะมากมายสุดท้ายศาลก็รอการลงโทษหมด นะครับเพราะคดีพวกนี้เป็นเรื่องของการด่ากันวิพากษ์วิจารณ์มันก็อาจจะเกินเลยไปบ้างเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเยอะ ไม่ต้องห่วงผมนะครับ นะผมโดนฟ้องหมิ่นประมาทอะไรต่ออะไรเนี่ยผมไม่ได้ ให้ความสำคัญอะไรครับ นะครับ นะถ้าติดคุกออกจากคุกมาก็เป็นไงจัดรายการต่อ นะครับไม่มีปัญหาครับ ใครจะฟ้องก็ตามสบายเต็มที่เลยไม่ไม่ได้วิตกกังวลนะครับ ไม่เคยไปยกมือไหว้ขอโทษอะไรใครนะผมนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาให้เต็มที่ครับใครจะฟ้องจะอะไรเต็มที่เลยครับถ้าท่านมีเวลาฟ้องผมก็ฟ้องมาแต่ถ้าแพ้ผมก็ฟ้องกลับก็แค่นั้น นะไม่มีอะไรก็ไม่มีปัญหาครับผมก็ยังวิจารณ์นายกเหมือนเดิมวิจารณ์ลุงป้อม ไม่รู้ไม่รู้เนี่ยวิจารณ์แบบนี้ไม่มีความผิดมั้งเพราะลุงป้อมแกพูดจริง เวลานักข่าวถามแกก็พูดไม่รู้ไม่รู้ เพราะแกไม่รู้จริงๆอ่ะ นะครับแกไม่รู้ ส่วนว่าแกจะรู้อะไรบ้างแกเป็นรองนายกเนี่ยต้องไปถามแก <laughs> นะแต่ส่วนใหญ่แกก็บอกอ่าไม่รู้ นะบางคนถามว่าเอ๊ะลุงป้อมเป็นรองนายกเนี่ยรู้อะไรบ้างไม่รู้ต้องไปถามแกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ อะไรที่เป็นเรื่องจริงวิจารณ์ได้ นะลุงป้อมถามนักข่าวว่าจบจากราชภัฏหรือเปล่าก็เรื่องจริง ลุงป้อมบอกว่าไอ้ห่าก็เรื่องจริงเพราะแกก็ต้องไปมีความโกรธบ้าง มีความโกรธเป็นธรรมดาแก่ๆแล้วขี้โมโหแกโดนแซะโดนแซวเยอะ นะครับธรรมดาครับ นะครับแล้วแต่นะ นะผมก็ไม่เคยโดนนักการเมืองคนไหนฟ้อง นะครับ มีทนายด้วยกันเนี่ยฟ้องหนึ่งอยู่สองคดีก็ไม่เป็นไรครับจัดให้เต็มที่ไปเลยครับไม่มีครับ ลอกให้เต็มเหนียวไปเลยนะครับไม่มีปัญหาครับ แพ้คดีก็ติดคุกก็แค่นั้นไม่เห็นมีอะไรครับ นะชีวิตจริงก็แค่นั้นอย่าไปอะไรหวาดผวาหวาดอะไรไม่มีปัญหาตอนนี้ สามพัน ครับ คนดู สามพัน ทาง Facebook YouTube เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ นะครับนะ TikTok ก็อีกส่วนหนึ่งครับ นะ หลายคนถามว่านายกใจแคบหรือเปล่าในการที่ฟ้อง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 ประชาชนหมิ่นประมาทดูหมิ่นอะไรเนี่ย ก็แล้วแต่ครับก็โดยทั่วไปนายกรัฐมนตรีเท่าที่ผ่านมาก็ไม่เห็นมีใครเขาฟ้องประชาชนนะ ก็เห็นนายกคนนี้แหละครับที่ฟ้องอ่าประชาชนผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแก แกอาจจะเครียดมั้งหรือไม่ที่ปรึกษาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าไม่แจ้งความหมิ่นประมาทไม่แจ้งความดูหมิ่นก็คนก็จะด่านายกมากขึ้นก็แล้วแต่ครับแต่โดยทั่วไปเราเป็นนายกรัฐมนตรีเราก็ไม่ควรแจ้งความจับประชาชนนะ ความเห็นส่วนตัวนะแต่ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะ เพราะท่านโดนด่าโดนอะไรต่างๆด่าไปถึงลูกด่าไปถึงอะไรต่างๆท่านอาจจะทนไม่ไหว นะหรือว่าเมียท่านอาจจะบอกว่าแจ้งความสักทีหนึ่งหรือที่ปรึกษาท่านอาจจะบอกว่าแจ้งความก็ว่ากันไปแต่ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะผมคงไม่แจ้งความหมิ่นประมาทใครแล้วเพราะว่าผมเป็นระดับนายกนะ แค่นายแค่ประชาชนด่าแจ้งความนี่มันจะใจแคบไปไหมก็แล้วแต่ก็แล้วแต่นะครับ นะครับแล้วแต่นะครับว่าบางคนก็จะมองว่านายกใจแคบไหม นะแต่คนที่รักนายกก็บอกว่าใจเขาใจเรา นายกโดนด่า ด่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานด่าเป็นไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ นะครับบางครั้งก็เกินเลยไปไหมเป็นผู้นำประเทศ นะนายกก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง นะครับไม่มีกฎหมายนะอนุญาตให้ใครด่าใครโดยไม่มีเหตุมีผลไม่มีมูลความจริง นะครับมันก็จริงอยู่ ไม่มีกฎหมายฉบับไหนให้คนมาด่าชาวบ้านได้โดยไม่มีเหตุผลแต่ถ้ามันมีเหตุผลก็ด่าได้ครับ วิจารณ์ได้ถ้ามีเหตุผลเป็นเรื่องจริงก็ด่าได้ นะครับแต่ถ้าไม่มีเหตุผลไปด่าเขาก็ซวยนะอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับก็แล้วแต่นะครับใครรักนายกก็บอกไม่ควรด่าก็ว่าไป นะครับนายกท่านก็มีสิทธิ์จะแจ้งความแต่ในขณะเดียวกันประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะมองว่าใจแคบ นะใจแคบ บางคนก็บอกนายกบอดแหกใจแคบใจปลาซิว แค่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ด่าหน่อยแจ้งความจับก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่มันมีสองมุมครับเหรียญมีสองด้าน รายการทนายคลายทุกข์ก็ไม่ใช่รายการที่มานั่งด่านายกแบบรายการที่วิพากษ์วิจารณ์การเมืองวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะ แบบตรงไปตรงมานะครับ อะไรถ้าไม่เป็นความจริงก็อย่าไปใส่ร้ายนายกแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ซัดเต็มเหนียวครับ โดยเฉพาะที่มันเกี่ยวกับการบริหาร ประเทศชาตินี่ จัดเต็มเหนียวครับ ไม่มีผลงาน เก็บรายได้ไม่ตรงเป้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ตรงจุดซัดเต็มที่ครับไม่มีปัญหาครับ นะครับอย่าไปใช้คำหยาบอะไรมาก นะครับก็ก็ว่ากันไป